สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะมารีวิวนี่นะครับ เป็นทิชชู่ทำความสะอาดรองเท้านะครับ แบบเร่งด่วนนะครับ เคยไหมครับรองเท้าเรานะครับ ไม่ว่ารองเท้าผ้าใบรองเท้าหนังนะครับ หรือว่ารองเท้ายางนะครับ เวลาใช้งานนะครับ แล้ว เราไปเลอะนะครับคราบสกปรกนะครับ ไม่ว่าจะเดินบนถนนนะครับเลอะคราบน้ำนะครับ หรือว่าเหยียบโดนอะไรที่ไม่พึงประสงค์นะครับ แล้วเราก็มีรองเท้าแค่คู่เดียวนะครับ ที่เราก็ต้องไปต่อสถานที่อื่นๆนะครับ ดังนั้นทิชชู่นะครับก็จำเป็นนะครับในการทำความสะอาด ดังนั้นขอแนะนำทิชชู่อันนี้นะครับ ชื่อ BUDDY นะครับ เป็นเพื่อนทำความสะอาดรองเท้านั่นเองนะครับ จะพกใส่กระเป๋าไว้ก็ได้นะครับ หรือว่าพกไว้ในรถนะครับเพื่อยามฉุกเฉินต้องใช้นะครับ ข้อดีของเขาก็คือนอกจากทำความสะอาดได้ไวแล้วนะครับนะก็คือช่วยยับยั้งแบคทีเรียนะครับกลิ่นไม่พึงประสงค์นะครับ ซึ่งกลิ่นของทิชชู่นี้นะครับเป็นมิตรนะหอมนะครับกำลังดีนะครับกลิ่นไม่ฉุนนะครับ แล้วก็ตัวกระดาษนะครับผลิตจากเส้นใยธรรมชาตินะครับ สามารถย่อยสลายได้ง่ายนะครับ วิธีการใช้ก็ง่าย ๆเลยนะครับ เอารองเท้าที่ ไม่สะอาดของคุณ นะครับนี่นะยกตัวอย่างนะครับอันนี้ รองเท้าคู่ชีพผมนะครับ ใช้มาเป็นปีแล้วนะฮะ กับKHK Shoe นะครับหรือว่ารองเท้าคนหัวครัว ของดีเจภูมินั่นเองนะครับ นะ โดยในซองอันนี้นะครับทิชชู่นี้จะมีทั้งหมด 10 แผ่นนะครับห่อหนึ่งราคา standard นะครับจะอยู่ที่ 79 บาทนะครับ ก็ตกแผ่นละ7บาท 90 สตางค์นะครับ นี่นะกลิ่น ก็จะอ่อนๆนะครับ คิดซะว่ากลิ่นสบู่เหลว นะครับ นะกลิ่นดีนะครับนี่นะผืนก็จะขนาดประมาณนี้นะครับ ใกล้เคียงกับ ผ้าเย็นนะครับนะไซส์ประมาณใกล้ๆเคียงกับผ้าเย็นนะครับ นี่นะแล้วก็วิธีการใช้ง่ายมากเลยนะครับ แล้วก็รองเท้าสกปรกของเราเนี่ยมาทำความสะอาดนะครับ แล้วก็เช็ดๆถูๆไปนะครับ อันนี้ให้ดูสภาพก่อน นะครับ ว่ามันมอมแมมอยู่ขนาดนี้นะครับ อันนี้แค่ใช้ ผ้าเช็ดเฉยๆนะครับนะทิชชู่เช็ดเฉยๆนะครับ ก็เช็ดไปนะครับ พื้น ผมไม่ได้เช็ดนะครับ นะ เนี่ยเราก็ค่อยๆเช็ดนะครับทำความสะอาดไป เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า ความสะอาดที่ได้เนี่ยพึงพอใจหรือเปล่านะครับ ขอเก็บภายนอกก่อนละกันนะครับ ระหว่างเช็ดเนี่ยก็จะมีฟอง น้อยๆนะครับ ประมาณนี้ นะครับ รองเท้าผมนี่ก็ใช้มาแบบ สมบุกสมบันมากนะครับ ใช้มาแบบเป็นปีนะครับ นะ ไปมาทุกที่ทุกโอกาสทุกเวลานะครับสำหรับรองเท้าคู่นี้นะ ใช้คุ้มนะครับ เป็นไงนี่แค่ ทดลองนะครับด้านหน้าด้านเดียวนะครับ นะ นี่นะฮะ เพื่อนๆสามารถจับเวลาไปด้วยก็ได้นะครับอันนี้ผม เช็ดแบบจริงๆจังๆนะครับแบบว่าไม่กอไม่ข้ามนะครับ เช็ดไปเรื่อยๆนะฮะ แต่ว่าไปก็สะดวกดีนะครับสำหรับ ทิชชู่เช็ดรองเท้าแบบนี้นะครับ เพราะว่า เราไม่รู้ว่าในแต่ละวันนะครับเราจะมีทริปด่วนนะครับ หรือว่า งานพิเศษงานเร่งด่วน หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับที่เราแบบ ไม่รู้ตัวนะครับแล้วจำเป็นต้องไปสถานที่นั้นๆการแต่งกายนะครับก็เป็นเรื่องจำเป็นนะไม่ว่าจะเสื้อผ้าหน้าผมนะครับรวมถึงรองเท้านะครับ ถ้าสะอาดดูดีนะครับ ทำอะไรก็มั่นใจนะครับ ลุล่วงไปด้วยดีนะครับ แต่ถ้า ไม่พร้อมนะครับนอกจากคุณไม่มั่นใจแล้วเนี่ยภาพลักษณ์ของคุณในวันนั้นๆนะครับ ก็จะดู ไม่ค่อยดีด้วยนะครับดังนั้นพร้อมตลอดเวลาจะดีกว่านะครับ นะอันนี้ถือว่า เสร็จแล้วนะครับสำหรับภายนอกนะเป็นไงครับ เทียบจากตอนแรกนะ ดีขึ้นไหมครับ นะ นี่นะฮะ เดี๋ยวขอเช็ดภายในด้วยนะครับ อันนี้ก็สะอาดขึ้นเยอะเลยนะครับนะเพิ่มความมั่นใจในการใช้ชีวิตประจำวันนั้นๆนะครับ นะโอเคนะฮะ นะนี่ดูสภาพทิชชู่นะครับนี่นะฮะเย็น ประมาณนี้นะครับสี คราบสกปรกต่างๆนะครับ ก็จะประมาณนี้นะฮะ ใครที่สนใจก็สามารถสั่งซื้อนะครับได้ที่ ลิงก์ใต้คลิปด้านล่างนะครับนะ1ห่อนะครับ10แผ่นนะครับ ราคา79 บาทนะครับหรือช่วงนั้นๆมีโปรโมชั่นนะครับก็จะลดลงไปอีกนะครับก็ลองซื้อไปใช้กันดูนะครับติดกระเป๋าติดรถไว้มีโอกาสได้ใช้แน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ